สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้เราจะไปทะเลหัวหิน มาจากศรีสะเกษนะผมเราก็ ไป ทานอาหารเจ ไปหาร้านอาหารเจที่นี่หนึ่งก็คือก่อนที่เราจะไปหัวหินเนี่ยมันจะต้องผ่านเพชรบูรณ์นะผมเราก็ไป ร้านอาหารเจ Anutara นะครับผมก็คือ มันจะเข้าซอยไปคือร้านอ่ะมันจะเหมือนกับ มันจะเป็นซอยเข้าไปก็ไม่ลึกนะครับผมเราเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะมีห้องพักก็คือสถานธรรมพอไปสถานธรรมอ่ะมันจะเป็นร้านเจคล้ายๆกับส่วนตัวนิดนึงแต่ว่าร้าน เป็นร้านเจที่ว่าผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากชามละ30 บาทให้เครื่องเยอะมากผมถ้า ข้าวราดแกงเนี่ย1อย่าง30นะครับผมถ้าเป็น2อย่างก็จะ40 บาทนะครับผมแต่ว่ากับข้าวเยอะมากเลยนะผม บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากผมกิน
อีก 500 เมตรชิดขวา
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปอร่อยเย็นตาโฟก็อร่อยนะครับผมก็อยู่ตำบลท่าลาดนะผมอำเภอเมืองเพชรบุรีนั่นเองท่านใดก็ลองแวะมาชิมกันได้นะครับผมเพื่อผูกบุญสัมพันธ์ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ น้องทางบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบาย
ชิดขวา
บ๊ายบายเงินผมหรอก
เข้าสู่ถนนราชดำริแล้วกลับรถ
ก็งงเอ๊ะทำไมเหลิมกินเต้าหู้จังอะปกติเหลิมไม่กิน
เนื้อแน่นนะเนื้อแน่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
เออ
ทำเองปะเนี่ย
สวัสดีครับ
เย็นตาโฟก็น่ากิน
อู้เยอะแยะเลย
เดี๋ยวก็น่ากิน
อุ้ยเอาเต้าหู้ด้วย ทานก็เห็นเต้าหู้ อันนี้น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกปลาร้าค่ะน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกนรก
อู้น่ากินเนาะ
อันนี้ไม่เผ็ด
อืมอืม
เยอะเนาะ
พี่ครูโทษนะครับ โอ้แสดงว่าเขามากินกันเยอะมาก
ร้านใกล้ๆเองอ่ะเขาก็ทำหลายหม้อนะ
นี่ผัดขิงผัดขิงก็น่ากินเอา โอ้ มันเสร็จ
เห็นไหมล่ะ
ทางไปอยากกินอันนี้อยากกิน
เออ
เอาพะโล้ไหมเดี๋ยวต้มยำเส้นอะไรจ๊ะ
เอาเส้นใหญ่ครับ ครับผม
แม่ผัดขิงก็น่ากิน
สองใหญ่ยำเลย
มาตาม GPS
อะไร
มาจากศรีสะเกษเลยโทรถามดูครับ
โอ้มาสีสะเกษมาไกลมาไกล
<laughs>
เอาเล็กต้มยำด้วยค่ะ
เล็กต้มยำด้วยจ้ะ
อุ้ยแกงหน่อไม้น่ากินนะ
ใช่แม่ ข้างหลังเป็นห้อง
เก่งด้วย ใกล้ๆด้วย
ไอ้นั่น ช้อน
รู้สึกว่าสายก๋วยเตี๋ยวทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยว
อืม
ก็ไม่ได้กินนานหรือเปล่า
กินข้าวมาหลายมื้อแล้วไง
สายเตี๋ยว
ทานนั่งนี่ริมสุดเนี่ย
แซ่บไหม
เลยแต่
อ๋อชอบกินอ๋อชอบกินแต่กรอบ
อืม
โอ้เต้าหู้
ๆน้ำจิ้มข้นมาก
อืม
ลูกชิ้นเขาเอ้ยเต้าหู้เขาแบบ
เต้าหู้อร่อยมากครับเนื้อแน่น
หม้อแกงทุเรียน
เนื้อแน่นมากดูน้ำจิ้มแบบถั่วเยอะมาก